ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ได้นะคะดำเนินการในเรื่องนี้ตามที่เอกชนร้องขอประเด็นแรกเนี่ยนะคะที่เรานำเสนอในวันอยากจะให้มันเกิดขึ้นในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการนะคะปลดล็อกเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันนี้เนี่ยห้ามกันอยู่ สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสิ่งที่สำคัญคือระหว่างวันเนี่ยค่ะระหว่าง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะซึ่งนะคะผลกระทบเนี่ยมันค่อนข้างนะคะเอ่อเรียกว่าไม่สมดุลนะคะกับในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะร้านอาหารโรงแรมไม่สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในในช่วงนั้นนะคะในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของมาตรการเนี่ยก็คงไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ที่จะ effective ถึงขนาดนั้นนะคะเราก็เห็นว่ารัฐบาลนะคะในเรื่องของเวลาขายเนี่ยควรจะต้องนะคะอนุญาตให้ขายได้ในช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อขับเคลื่อนนะคะนโยบายด้านการท่องเที่ยวอาหารและเครื่องดื่มนะคะอย่างที่ รัฐบาลต้องการนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งเวลาหลัง ยี่สิบสี่นาฬิกาเองนะคะก็คงรัฐบาลได้ให้การปลดล็อกไปแล้วนะคะในสี่จังหวัดนะคะแล้วก็หนึ่งเกาะคือเกาะสมุยรวมเป็นห้าพื้นที่นะคะตรงนี้นะคะไปถึงตีสี่นะคะเรียกว่า มันก็ เรื่องเรียกว่าเป็นแนวทางเป็นทิศทางที่ดีแล้วนะคะอยากจะให้ลองขยายนะคะพื้นที่เพิ่มเติมไปในเมืองท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆนะคะไม่ว่าอย่างใกล้เคียงอย่างกระบี่พังงานะคะหรือว่าไปทางประจวบคีรีขันธ์หรือเพชรบุรีนะคะอาจจะไม่ต้องถึงตีสี่หรอกค่ะอาจจะให้ตามตีหนึ่งหรือตีสองหรือตีสามนะคะแล้วแต่ที่พื้นที่นะคะเขาจะเห็นสมควรนะคะแต่ให้ลองดูนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนะคะ ประเด็นที่สองที่เราอยากให้เปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของมาตรการการควบคุมการโฆษณานะคะทุกวันนี้เนี่ยนะคะในการโฆษณาเนี่ยตีความค่อนข้างกว้างขวางตัวมาตราสามสิบสองที่เกี่ยวกับการควบคุมการโฆษณาเองก็ตามเนี่ยนะคะก็นะคะมีความไม่ชัดเจนนะคะมันเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ดุลยพินิจค่อนข้างสูงนะคะแต่พอใช้ดุลยพินิจเนี่ยอาจจะไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะคะแล้วประชาชนส่วนมากก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยนะคะมันผิดเรื่องของกฎหมายเรื่องของการควบคุมการโฆษณาอาทิเช่นนะคะข้อความนะคะหรือว่าข้อมูลผลิตภัณฑ์เนี่ยที่อยู่ในในเมนูอาหารนะคะหรือว่าอยู่ในโบรชัวร์หรือขวดเองก็ตามเนี่ยถูกตีความว่าเป็นการโฆษณาทั้งทั้งที่การได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะที่เพียงพอต่อการตัดสินใจซื้อหรือว่า informed decision เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งต้องต้องพึงกระทำแต่ว่าในกฎหมายการโฆษณาเนี่ยได้ตีความไปว่าตรงนี้คือการโฆษณาไม่ใช่ข้อมูลที่จะได้รับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือการมีรูปนะคะแก้วนะคะแก้วเบียร์เย็นๆอยู่บนเมนูนะคะซึ่งผู้บริโภคเนี่ยเขามาซื้อสินค้านะคะมาสั่ง มาสั่งสินค้าอยู่แล้วถ้าจะเห็นแก้วเบียร์เย็นๆเนี่ยก็ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นการโฆษณาโดยที่มีโลโก้ด้วยซ้ำตัวนี้ถูกเป็นการโฆษณานะคะแล้วก็ร้านค้าก็ถูกดำเนินคดีนะคะก็มีโทษนะคะตั้งแต่ปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาททีเดียวนะคะมันทำให้แล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยนะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่เกินจำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันว่าการกระทำนะคะในการให้ข้อมูลข่าวสารของผลิตภัณฑ์นะคะโดยเป็นข้อเท็จจริงไม่มีการอวดอ้างสรรพคุณที่เป็นเท็จเนี่ยจะต้องกระทำได้โดยเฉพาะณจุดขายนะคะ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของสินบนรางวัลนะคะสินบนรางวัลเนี่ยตอนนี้ถ้าท่านจะทราบเนี่ยอย่างที่ท่านยกตัวอย่างไปเรื่องของการโฆษณาเนี่ยนะคะถ้าคุณทำผิดแม้โดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะคะมันมีโทษมากถึงสูงสุดเนี่ยจาก ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทนะคะมันมีมาตรการสินบนรางวัลค่ะที่จะต้องนะคะค่าจากให้หักนะคะเงินค่าปรับ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นค่าสินบนรางวัล นึกออกสภาพออกไหมคะ ห้าหมื่น บาทเอาเข้าทางเจ้าหน้าที่ใน สี่หมื่น บาทนะคะหรือว่า ห้าแสน บาทเข้าไป สี่แสน นะคะอันนี้นะคะมันจะทำให้เปิดเป็นปัญหาในเรื่องของธรรมาภิบาลนะคะ ก็ อาจจะมีการใช้จดหมายเอ่อเขาเรียกว่ากฎหมายบังคับใช้กฎหมายหรือการจับกุมที่เกินจำเป็นนะคะ แล้วก็มันจะก็ทำให้เนี่ยกฎหมายดูไม่ศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะกระทำไปตามหน้าที่แต่คนเห็นแล้วว่าสินบนรางวัลเนี่ยนะคะมีการจัดเก็บมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งทั้งที่ principle หรือว่าหลักการของการเก็บสินบนรางวัลเนี่ยมันสำหรับงานที่มีความเสี่ยงอันตรายนะคะแต่ว่างานในพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นว่ามันไม่ได้มีความเสี่ยงอย่างเช่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเพื่อให้เกิดธรรมาภิบาลที่ดีในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่กระทำหน้าที่ที่ ทำโดยถูกต้องนะคะไม่เสียกำลังใจต้องไปไปเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่าต่อสู้นะคะถกเถียงกับประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นสินบนรางวัลเลิกไปเถอะค่ะถ้าท่านยังจะต้องคงโทษปรับเอาไว้ก็คงโทษปรับเอาไว้นะคะตอนนี้เนี่ยในสภานะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีการพิจารณาห้าร่างที่มีความแตกต่างนะคะมารวมกันโดยมีร่างของรัฐบาลเป็นร่างหลักเนี่ยเราก็ยังพยายามนะคะที่จะผลักดันนะคะให้เกิดกฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่นะคะที่มีความสมดุลทางด้านมิติเศรษฐกิจสังคมและสุขภาวะที่ดีนะคะก็เราทำงานกันอย่างเข้มข้นค่ะแล้วก็ทุกคนก็ถอดหมวกออกถึงแม้ว่าแต่ละร่างจะไม่เหมือนกันก็ตามนะคะก็รอดูค่ะ